ครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาพาทำ ToolbarItem นะครับ ตอนแรกผมสร้าง label มาไว้ก่อนนะครับใน stack อันนี้เป็นแสดงข้อความเฉยๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม ตั้งชื่อ มันไว้นะครับ ครับ มาทำเลยนะครับ ก็ สร้าง content page ครับ dot ToolbarItem นะครับ แล้วก็ ToolbarItem นะครับ แล้วก็ใส่ text นะครับ เป็น new นะครับ แล้วก็ใส่ อันนี้จะเป็นตำแหน่งของมันนะครับ เพราะว่ามันใส่ได้หลายอันนะครับ อันแรกผมให้เป็นตำแหน่งที่0นะครับ ก็ order นะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบมันนะครับ ผมเอาเป็นรูปแบบ secondary นะครับ แล้วก็ผมจะใส่ event click ให้มันด้วยนะครับ ผมจะสร้างมาสองอันนะครับ อันนี้เป็น copy นะครับ แล้วก็ event copy ทีนี้ เราก็เอาชื่อ event มันนะครับ ไปสร้าง event ใน mainpage.cs นะครับ อันนี้เป็น event click new นะครับ ก็ object sender ครับ event 8e ครับ โดยนะครับ เมื่อเราคลิกนะครับ ผมจะให้ main label ครับ .text ให้มันแสดงข้อความนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ คลิก copy นะครับ ผมก็ให้ main.text เป็น main label.text นะครับ ให้เป็นคลิก copy ก็ลองรันดูนะครับ ครับ menu bar ครับ toolbarItem นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราคลิกขึ้นมาก็จะมีที่เราสร้างไว้นะครับ 2 อัน พอคลิก new นะครับ มันก็จะแสดง copy แป๊บหนึ่งนะครับ มันขึ้นตัวเดียว อ๋อ ผมใส่ชื่อตรงนี้ผิดนะครับ ต้องเป็นคลิก new นะครับ ทีนี้ก็ลองรันนะครับ คลิก new ครับ แล้วก็ copy ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการทำ toolbarItem นะครับ